อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่มีผู้คนให้ความสนใจต่างชาติก็สนใจเหมือนกันครับเพราะว่าสื่อต่างชาติหลายชาติเลยครับนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีการตั้งคำถามถึงความปลอดภัยในพื้นที่สนามบินด้วยซึ่งอาจจะส่งผลต่อเรื่องของภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยด้วยครับ สำนักข่าว Channel News Asia ของสิงคโปร์ครับมีการรายงานข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนทางเลื่อนที่สนามบินดอนเมือง รวมถึงทางด้าน The Straits Times ครับและนอกจากนี้ครับยังมีอีกหลายสำนักที่ได้มีการรายงานข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยในโพสต์ของแต่ละสำนักข่าวครับปรากฏว่ามีผู้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บางส่วนเนี่ยครับมีการตั้งคำถามถึงความเร็วของทางเลื่อนด้วยครับโดยเฉพาะตามห้างสรรพสินค้าและรถไฟใต้ดิน พร้อมยังมองด้วยนะครับว่าขนาดสนามบินหลักของประเทศตนเองยังรู้สึกว่าผู้สูงอายุเดินช้าๆด้วยตัวเองยังจะปลอดภัยกว่าเวลาขึ้นทางเลื่อนด้วยซ้ำไปครับ แต่ขณะที่บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ดอนเมืองครับว่าเอ๊ะทำไมทางเลื่อนเนี่ยควรจะต้องหยุดทำงานทันทีที่ขาของผู้หญิงคนนี้ตกลงไปแล้วแต่ทำไมยังทำงานอยู่ครับ ส่วนความเห็นนี้นะครับเป็นของชาวต่างชาติแหมค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรโดยมองว่าสุขภาพและความปลอดภัยในประเทศไทยอาจเป็นแนวคิดที่ไม่มีอยู่จริงครับคุณจะต้องเพิ่มความระมัดระวังทุกที่ที่เดินทางไปแม้แต่ในพื้นที่ที่น่าดูเหมือนจะมีสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยอย่างสนามบินก็ตามและสุดท้ายก็มีการบอกว่าขอให้เธอหายป่วยโดยเร็วครับ ทีนี้วันใหม่ThaiPBS ก็ไปพบนะครับว่าทางเลื่อนในสนามบินเนี่ยจริงๆถูกนำมาใช้งานครั้งแรกที่สนามบินดัลลัสเลิฟฟิลด์นะครับในสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่ปี 2501 นู่นนะครับก่อนที่จะถูกนำไปใช้ในสนามบินทั่วโลกซึ่งนอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารแล้วนะครับในมุมมองของการบริหารจัดการพบว่าทางเลื่อนเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการกำหนดทิศทางของกลุ่มคนภายในอาคารผู้โดยสารลดความแออัดในทางเดินที่มีผู้คนพลุกพล่านครับเพราะว่าจะช่วยให้ผู้โดยสารเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันแต่อาจช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางให้เร็วขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ
คือข้อมูลนี้อาจจะดูแปลกใจสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ แต่ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลของ Air Travel Design นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์เรื่องของข้อมูลการออกแบบสนามบิน มีข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ บอกว่าทางเลื่อนในสนามบินเนี่ยจะถูกตั้งเอาไว้ความเร็วจะอยู่ที่สักประมาณ 1.4 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับคิดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็สักประมาณ 2.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้ลองเทียบกับการเดินของคนปกติถ้าเดินตามธรรมชาติปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 ไมล์ต่อชั่วโมงคำนวณเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่สักประมาณ 4.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเราขึ้นทางเลื่อนแล้วไม่ได้เดินเนี่ยหมายความว่าเราอาจจะช้ากว่าการเดินตามปกติด้วยซ้ำนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานวิจัยหลายชิ้นที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลในเรื่องนี้เช่นเดียวกันที่ก็ให้ข้อมูลสอดคล้องกันแม้ว่าบางสนามบินอาจจะมีการปรับให้ทางเลื่อนเนี่ยเร็วกว่าปกติด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วทางเลื่อนในสนามบินเนี่ยจริงๆคือเราขึ้นไปแล้วควรที่จะเดินหรือไม่
ครับ
หรือควรจะยืนอยู่เฉยๆบางครั้งถ้าคุณผู้ชมสังเกตตามสนามบินเนี่ยบางคนวิ่งด้วยซ้ำ
อืม
อา
ค่ะ
เพราะว่า final call แล้ว
ใช่ อา
นะครับเดี๋ยวตกเครื่องไม่ทันเครื่องก็พยายามจะหาข้อมูลในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับมีข้อมูลหลายส่วนที่มีการพูดถึงแต่ไม่ได้ชี้แบบชัดๆว่าควรหรือไม่ควรเหมือนกรณีที่เป็นลักษณะของบันไดเลื่อนที่มีความลาดชัน
ครับ อืม
อา
แต่มันก็มีงานวิจัยบางอย่างของสนามบินหลายแห่งนะครับที่อาจจะสะท้อนได้ว่าจริงๆก็อาจจะเดินได้หรือไม่เพราะเขา
ครับ
อืม
ทำการวิจัยในเรื่องของความเร็วในการที่ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นทางเลื่อน
อืม
แล้วก็ไปถึงที่จุดหมายเปรียบเทียบกับการขึ้นแล้วก็เดินเปรียบเทียบกับการขึ้นแล้วก็วิ่ง
ครับ
อืม
แล้วลองดูว่าการบริหารจัดการในลักษณะแบบไหนเนี่ยมันสามารถดูแลแล้วก็สามารถบริหารจัดการคนได้ดีที่สุดด้วย
อืม ครับ
ดังนั้นก็หมายความว่าสนามบินแต่ละแห่งอาจจะไม่ได้ห้ามเสียทีเดียวอันนี้คือหมายถึงภาพรวมทั่วโลกนะครับแต่อย่างที่คุณตะวันรุ่งได้เล่าไปเมื่อข่าวที่แล้วเนี่ยว่าความปลอดภัยบนทางเลื่อนเราอาจจะเป็นคนที่จะต้องสำรวจตัวเราเองด้วย
อืม ด้วย
เช่นพอขึ้นไปปุ๊บแล้วอาจมัวแต่เล่นโทรศัพท์เพลินหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีเสียงให้ระวังสิ้นสุดทางเลื่อนบางทีเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุล้มได้เหมือนกัน
อา
อืม
นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช้าวันนี้แล้วก็อย่างที่รายงานไปนะครับว่าตอนนี้ต่างชาติเองก็ได้รับรู้ข่าวนี้และมันอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวประเทศไทยได้เหมือนกัน